สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ เนื่องจากผมเห็นคอมเมนต์จากน้องทางบ้านนะครับ บอกว่า พี่ครับ สอน AFK ร้านผึ้งหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจัดให้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้ในตัวผมไม่มี ของไปใส่ mutate ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บก่อน ขออนุญาตเก็บก่อนแป๊บหนึ่งโอเคครับผู้ชม ผมเก็บมาละ pollinate เห็นไหมเก็บมาให้เต็มเลย ปึ๊บ แล้วพอเรามี pollinate นะครับ เราไม่ควรมีผลไม้แบบที่เราล็อกไว้นะ อย่างอื่นที่ไม่ติด pollinate เนี่ยไอ้พวกผลไม้ที่เราล็อกไว้อะเราเอาไปฝาก ID ลองฝาก ID อันนี้ให้หมดเลยนะครับ โอเคนะเอาไปฝาก ID ลองฝากเพื่อนก็ได้ แต่ไม่รู้เพื่อนจะเอาไปไหมนะ ถ้าโอเคเราต้อง กดออกเซิร์ฟมาก่อนนะ ผมแนะนำว่าให้เราอยู่เซิร์ฟเดี่ยวนะครับ เห็นไหม เราควรจะอยู่เซิร์ฟเดี่ยวนะครับ เราก็เข้าไปที่ setting นะครับ เราก็ปิดเพื่อนนะ ปิดไม่ให้เกมมา เรามาเริ่ม แต่ว่าก่อนเริ่มนะครับ ผมมีบริการดีๆจากร้านที่ร้านไอตี๋เล็ก มีบริการขายสัตว์เลี้ยงในเกม Grow a Garden Raccoon แมงปอ จิ้งจอกแดง นกฮูก ดูสิครับตัวละแค่ 200 บาทเท่านั้น ไข่แมลง ไข่กลางคืน Candy Blossom ยังมีครับคุณผู้ชมยังมีบริการเกมอื่นเช่น Blue Lock Rival Basketball Zero น้องๆคนไหนที่อยากมีสัตว์เลี้ยง rare ๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ ที่ร้านไอตี๋เล็กนะครับ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน 100%นะครับดีไปใช้บริการก็ได้นะครับ จะได้จ้างผมต่อนานๆเนาะคุณผู้ชม เปิดมาเราต้องไปนี่ไป seed shop ก่อนทำเหมือนเดิมนะครับที่เคยสอน ตอนนี้ไปกดปกติมันจะเป็นอย่างนี้เนาะเราก็กด ปุ๊บให้มันขึ้นว่า no stock คุยกับ อันนี้ เราก็กดเห็นไหม กดนี่ให้มันขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็ไปคุยกับนางพญาต่อ นี่เปิดให้มันขึ้นอย่างนี้นะ ปึ๊บนี่ก็มากดอะไรให้เรียบร้อยให้มันขึ้น0/10แบบนี้นะ โอเค ไปเรา setting ทุกอย่างหมดละ โอเคคุณผู้ชมมาต่อไป เราก็ กด เราก็เปิดเนี่ยครับแล้วเราก็กด อัดนะครับ ปึ๊บอย่างนี้ แต่ก่อนอัดนะครับผมแนะนำนะครับคนที่ไปพิมพ์อะไรในช่องนี้ไว้อะเห็นไหมสมมติผมพิมพ์งี้ไว้ใช่ไหมแล้วผมปิดไปเปิดมามันยังติดนะครับให้เอาออกให้หมดนะครับตัวนี้เอาออกให้หมดเลยนะโอเคนะ เดี๋ยวมันจะติด ปุ๊บจากนั้นเรากด อย่างนี้ให้มันขึ้นอย่างนี้นะ ให้มันขึ้นอย่างนี้ก่อน โอเคตอนนี้ยัง อันนี้ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้แต่เราจะใช้ตอนถัดไปแหละ ปุ๊บเราเปิดอย่างนี้ กดอัดนะครับ ปุ๊บ กดกลับ garden นะครับ แล้ว warp ไปที่ seed อย่าลืมติด1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ปุ๊บไปเดี๋ยวมันขึ้นตรงนี้ครับเรา warp มานะครับอย่าให้ติด คุณลุงตรงนี้นะครับ แบบอย่าติดอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้า warp มาแล้วติดอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเห็นไหม warp มาเนี่ยติดอย่างงี้ไม่ได้ครับให้มันเป็นอย่างนี้นะซูมออกประมาณนี้ให้มัน warp มาแล้วไม่ติดนะครับ ที่กรณีที่ผิดนะครับเดี๋ยวเอากรณีที่ถูกโอเค ปั๊บกดอัดนะ กดกลับ garden ไปที่ seed โอเคไม่ติดนะ เริ่มมากดเริ่มโอเคเราเดินไป นะครับผมบอกว่ากระเป๋าให้เคลียร์ตรงที่พิมพ์นะครับต้องเคลียร์นะอย่าลืมเคลียร์ด้วยปั๊บนี่เดินมาอย่างนี้ปึ๊บเดินประมาณนี้นะอย่าเดินชนตู้นะแล้วกดกระเป๋า แล้วเราก็กด ตรงรูปมะเขือเทศนะคือผลไม้ครับเราก็กด นี่กดแค่ช่องแรกนะช่องเดียวแล้วเรากดปิดกระเป๋าเลย แล้วก็กดส่ง โอเคเราเดินกลับมาประมาณนี้ เอาหน้าจุ่มประมาณนี้ กด trade เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้เลยเมื่อกี้ตัวเรากระดึบนิดนึง แนะนำนะครับอย่าชนตรงนี้นะครับบางทีเนี่ยไอ้ผึ้งราชินีเนี่ยมันหมุนนะ แล้วก็เอาแค่ประมาณนี้ก็พอเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มันหมุนเห็นไหมหมุนปุ๊บแล้วตัวเรามันจะโดนดีดนะครับแล้วมันจะทำให้การที่เราปล่อย auto มันพังนะครับเพราะฉะนั้นอย่าใกล้ราชินีมากเอาแค่เหยียบตรงประมาณลูกศรตรงนี้ก็พอนะครับต้องไปเริ่มใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> take 3โอเค ปุ๊บกดอัดแล้วนะครับกดกลับ garden นะครับ กด warp ไปที่ seed ทำเหมือนเดิม no stock กด choco ต้องสอนละเอียดหน่อยนะเพราะว่าไอตัวราชินีมันหมุนเนาะมันเลยทำยากเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดออกนะครับ กดเดินกลับหลังไป แต่เมื่อกี้เราส่งนะไปแล้วเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราเดินมาตรงตู้นะครับ เราจะคุยกับราชินีก่อนได้เราเป็นคุยกับราชินีก่อน ปึ๊บโอเคกด trade กดตรงนี้นะครับ no stock นะครับ ปึ๊บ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 มันจะรีมาทุก1 ชั่วโมงนะก็ไม่เป็นไรนะครับกดทิ้งไปเลยนะครับ นี่เลื่อนขึ้นปั๊บกดเหมือนเดิม no stock กดออก เราเดินไปด้านหน้า ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นให้เราส่ง quest นะครับแต่ไม่เป็นไรครับกดกระเป๋ากด ชิ้นแรกเหมือนเดิมครับแล้วกดกระเป๋าอีกรอบหนึ่งกด E ย้ำย้ำไว้ กด E ย้ำย้ำโอเคคราวนี้เรามันจะเป็นการเหมือนส่งไปแล้วแล้วเราก็เก็บไปแล้วด้วยทีนี้เรากด เดินออกมาประมาณนี้ ไม่ต้องเก็บนะครับไอ้มะม่วงที่ถือไว้ไม่ต้องเก็บนะห้ามเก็บเด็ดขาดนะครับ เราเดินต่อไปเลย ปึ๊บ จะขวางทางนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ เอาให้มันยืนตรงไข่พอดี ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บซื้อไข่สัตว์เลี้ยงด้วย FK ทีเดียวได้หมดอ่ะ เฉพาะ PC นะ ในพวกโทรศัพท์ทำไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้เรา เดินมาตรงเกียร์เอาหันนิดนึง ปึ๊บกด gear shop กดซื้อเหมือนเดิม ทำเหมือนคลิปที่แล้ว แค่มีเราถือมะม่วงถือของเยอะขึ้นนิดนึง ไอ้พวกผลไม้นี่ผมแนะนำว่าเก็บไอ้พวกเฉพาะ 10 กิโลก็พอนะ แต่ไม่ถึง 10 กิโลก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะยังไงมันก็วนรอบอยู่แล้ว โอเค กดกลับ Garden ย้ำๆ แล้วเรากด Ctrl Shift Alternate R โอเค ทีนี้เรารอสักแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็เดี๋ยวเรามาดูที่นี่ด้วยเนี่ยอย่าลืมนะครับ กดให้มันเป็น continue playback นะ ตอนแรกถ้าเราเปิดแอปมามันจะไม่ขึ้นนะครับ เรากดอย่างนี้ด้วย ปุ๊บ โอเคนะ จากนั้นเรากด Ctrl Shift Alternate P อ่ะ ปล่อยมันทำงานไป ดูซิมันจะทำอันนี้ได้ถึงไหน จะรอให้มันถึงรอบที่มันไปเก็บตัวน้ำผึ้งด้วยนะครับ อ่ะ ดูไป มากดกดปุ๊บกดกดนี่ก็มาสอนนะครับน้องของเห็นว่ายืนใกล้ไปเลยสองคนก็ไม่ได้คนนี้เห็นว่าสอนแล้วสอนแล้วก็คิดไงคือเราใช้แอปครับนี่เห็นไหมไปมาเดินคุยกับที่นี่มาเปิดที่นี่ฟาเวอร์กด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 อันนี้ผมไม่ได้ถือมานะตอนนี้ปล่อยตัวนะครับปุ๊บเลื่อนขึ้นปุ๊บกดมาต่อเดิมนะครับจากนั้นผมบอก
เดินไปด้านหน้าปุ๊บกด E รัวๆนะครับ ที่ผมบอกให้กด E รัวๆ ห้ามชนไอ้บ้านต้นไม้เห็นไหมกดปุ๊บกด E เก็บ โอเค คราวนี้มันกด E เก็บแล้ว รอบหน้ามันก็จะเป็นการควักมะม่วงออกมา เอามาส่งมันใหม่
ห้ามชนนะครับห้ามชนบ้านห้ามให้ราชินีมันหมุนตัวชนไปในรอบที่สองไหมที่ราชินีหมุนชนคือไม่ได้ครับไม่ว่าจะทำให้การเดินมันโอเคกดซื้อเริ่มเดี๋ยวเราดูไปผมจะปิดตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ก็อันนี้รอละปุ๊บผมไปปิดใช่ไหมเราจะดูรอบสองครับที่เราปล่อยคิวคอยรอบสองไม่ได้ไหม ตอนเร็วตลอดซื้อกอรี่ซื้ออะไรนี่หรอซื้อมาสเตอร์สปิงเกอร์โอเค โอเค
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แชร์เยอะๆ กดไลค์เยอะๆ แล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการไอตี
เพราะที่ร้านไอตี
เล็กนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อยาวๆนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม คลิปนี้ไปแล้วครับ จุ๊บมั่ว